สวัสดีครับโค้ชเอริกนะครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักการทำออนไลน์ที่ดี สิบ ข้อ หนึ่ง คนฟังคือใคร สอง พูดลักษณะให้มากกว่าได้รับ เน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ ดูว่าคนฟังได้อะไรจากที่เราพูด สาม ใช้ eye contact มากกว่าสไลด์ สี่ โฟกัสคนให้ฟังเป็นหลัก ห้า เตรียมมุกตลก หก รูปแบบภาษามือกาย เจ็ด ห้ามใช้เสียงโมโนโทน แปด การบรรยายแบบเล่าเรื่อง เก้า ฝึกฝนและฝึกซ้อมก่อนพูดหรือจับเวลาทุกครั้งที่ซ้อม เปรียบเทียบสิ่งที่ไกลให้สัมผัสแบบใกล้นะครับ สิบ เตรียมคำถามและคำตอบ และนี่ก็คือ สิบ ข้อที่เราต้องทำความรู้จักกัน เมื่อเราทำธุรกิจออนไลน์นะครับ
Pando killed the beat.